ไอเพลงนี้มันร้องว่าไงนะเพลงไออะไรนะแมงเม่าเข้ากองไฟ
เออนึกถึง
นึกถึงเรื่องราวเก่าๆเรื่องแมงเม่าบินเข้ากองไฟ แล้วก็
ได้แค่นั้นเหรอ
เอาอีก ยังถามตัวเองว่าไม่เป็นไร
คนละเพลงแล้ว
ก็รู้ทั้งรู้ว่าไฟมันร้อนแต่ยังจะยอมหยอกเล่นกับขอนไม้
เอาอีกแล้ว ผสมกันได้อะ
ฮะ
ผสมกันได้แล้ว
ผมแฟนคลับพี่
อ๋อแมงเม่าขอนไม้
ครับผม
โดยเวอร์ชัน
แมงเม่าบินเกาะขอนไม้
เวอร์ชันเข้มหัสวีร์
ครับผมคนชื่อวีเป็นยังไงบ้างพี่
ก็ ไม่อยากพูดนะ
โอเคไม่ต้องพูดแค่นี้บ๊ายบายครับทุกคน เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้ ก็ลอยคอได้เพียงข้ามวัน
แต่
ฟังฝัน
ใช้ได้ไหม
ขอเพียงให้เรือพาเจ้าไป นี่ต้องไปแบบนี้
ต้องไปแบบไหน
ต้องไปแบบนี้ เปรียบกับพี่เป็นแค่หมาน้อย
เลวเวนจริงๆ
แมงเม่าบินเข้ากองไฟ
พร้อมแล้วพร้อมยัง
พร้อม
พร้อมที่จะเป็น พร้อมที่จะเป็นอะไร
เป็นดารา
นี่แล้วตอนนี้เป็นอะไรอยู่
เป็นนักแสดงอยู่
นี่ชื่ออะไร
เป็นแฟนคลับพี่บ่าววีน้องชื่อหัสวีเป็นแฟนคลับพี่บ่าววี
เป็นไปได้
เป็นไปได้ยังไงคนชื่อวีหน้าตาเป็นไงพี่
เนี่ยดูรอไหม คิดว่าตัวเองรอไหม
ไม่เท่าพี่บ่าววีครับ
นั่นแหละ
เท่เลย
โคตรเท่อะ เจ๋งปะ
เฟี้ยวเฟี้ยวโคตรเฟี้ยวเลยอะ
ค่ะ
อยู่เดี๋ยวพี่